ทำเรื่องหนังก่อน
หนังอะไร
หนังเฉลิม
เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อหนังเฉลิม
ใช่ไปเล่นกับคุณเฉลิม
พระเกียรติ
เป็นยังไงบ้างพี่นิว
พระเกียรติ
พร้อม กล้อง เริ่มไป 5 4 3 2
ตอนนี้เรียกว่าน้องแคทก็สดชื่นขึ้นมานะครับ
พี่นะ
แล้วก็ผมเองเนี่ยนะฮะก็ หมองไปทันที
พี่หมองตั้งนานอยู่แล้ว
โอ้
ใช่นะครับผม
พี่ไม่ได้เพิ่งหมอง
แกจะมาส่งเสริมทำไมเนี่ยเอานะฮะตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งให้กับ
อ่ะละ
Natthew ด้วย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
พี่แคท
เขามา
ะ
สวัสดีครับ
จุติตรงนี้แล้วนะฮะ
นะ
เออ
โอ้ยผ่องแผ้วผ่องพิษ นี่ทำไมใช้ศัพท์ได้เฉยเฉย
ผงพิษแปลว่าอะไร
นี่น้องนัดนั่งปุ๊บเนี่ยแค่รู้สึกแบบสดชื่นแต่พอพี่โจนั่งอยู่คนเดียวพี่รู้สึกหมองมัว
อ่า เออ
พี่รู้สึกแบบว่าอึนอะ
อื่น
พี่อึนครึน
ก็ถูกแล้วเขาถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดพิธีกรดูดีมากกว่าแขกรับเชิญเนี่ยเดี๋ยวแขกรับเชิญจะ
อือหือ
drop ไป
โอ้มีหน้าละงานพิธีกรเยอะเลยนะเราอ่ะ
พี่ ใช่ใช่โอ้โหนี่มันชมหรือเปล่าเนี่ยนี่มันชมหรือเปล่าวะเนี่ย
เอ้ ย ดูเล่นนี่
ก่อนออกจากบ้านแม่พี่บอกเอาเนอะทาเขม่าที่หน้าหน่อย
ใหม่แล้ว อ๋อ
จริงๆแบบพี่เป็นคนขาวมาก
อ๋ออ๋อ
จริงแต่ว่าแบบ
โกหกมาก
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไอ้มาพูดคุยกันก่อนดีกว่า
ๆมา อืม
อ่า
นะครับพูดคุยกับ Natthew เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะฮะน่าจะหนาวนะฮะ
เออ
แขนกุดอากาศเปลี่ยน
เป็นชุดที่สับสนนิดนึงครับบริเวณนี้เหมือนจะหนาว
อืม ทำไมอ่ะ อืม
ใช่
มองออกไปเอ๊ะก็ไม่หนาวนี่
จริงๆแล้วตรงนี้เขามีเอาไว้ให้แบบสาวๆได้กรี๊ดกัน
คน ขนแขน stand up
อ่า
พี่มองแล้วพี่ก็แบบว่า
<laughs>
ตลอดเวลา
ทำไมอยากจะขบเนี้ย อ๋ออยากจะขบจังเลยขบกล้ามอย่างเงี้ย
กล้ามเป็นมัดๆอย่างเงี้ย
อ่า
ให้ดูแบบว่าให้ผู้หญิงกรี๊ดกราดกันไป
อ่า
ก็จริงๆเนี่ย ซิงเกิลถัดไปที่ถ้าจะออกมาเนี่ยตอนนี้
อืม
Natthew จะไปเล่นกล้ามคอแล้ว
โอ้
แล้วจะเริ่มแบบคราวนี้จะปิดแขนแล้วโชว์คอเป็นโหนกขึ้นมาเป็นหนองเป็น
โอ้ พอแล้ว
เดี๋ยว
บล็อกเลสเนอร์
คนหรืออูฐอะไรแล้วล่ะ
เอามาพูดถึงผลงานกันบ้างนะ
ครับผม
อืม
ครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องซิงเกิลเพลงซิงเกิลใหม่
ครับ
ตอนนี้มีหนังอีกหนึ่งเรื่องนอกจากล่าฝ่าฝัน
อ่าครับผม
หนังอะไรครับเป็นหนัง
ตอนนี้ถ่ายเป็นภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติครับผม โดยที่แบบเป็นเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากเลยนะระดับประเทศเลยคือในโปรเจกต์เนี้ยจะมีคนทำหนังที่เป็นแบบ ผู้กำกับที่มีชื่อเสียงทั้งหมด7คน แล้วก็7คนนี้จะทำเรื่องสั้นนะครับเป็นหนังเกี่ยวกับเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงเนี่ยครับคนละเรื่อง7เรื่อง แล้วก็โดยที่เรื่องที่ผมได้รับแสดงเนี่ยเป็นเรื่องของพี่เหงายุทธนามุกดาสนิทเป็นผู้กำกับ ครับผมก็เล่นเป็น เล่นอยู่กับศิลปินนักร้องหลายคนครับมีพี่เจมส์เรืองศักดิ์พี่นัทมีเลียพี่เบิร์ดธงชัยสิงโตเดอะสตาร์อะไรเงี้ยครับ
โห แต่ละท่านนี่แบบว่า
ใช่ครับ
เบอร์ใหญ่ทั้งนั้น
เบอร์ใหญ่
ก็
มาเต็มเลย
ใช่ครับเป็นเพลงร้อยเรียงเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เราเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวอะไรเงี้ยครับครับแล้วก็7เรื่องนี้ก็จะร้อยรวมกันเป็นเรื่องเดียวแล้วก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่5ธันวาคม
อืมวันพ่อ
ทั่วประเทศใช่แล้วก็จะมีทำเป็นแผ่นแจกฟรีทุกครัวเรือนของประเทศไทยเลยด้วยครับผม
อืม
โอ้เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ถือว่า เป็นโอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะสำหรับใครที่ได้มีโอกาสไปเป็นส่วนร่วมตรงนี้นะฮะแล้ว
ใช่ใช่ครับ
บทบาทล่ะ
อืมนัททิวเล่นเป็นอะไร
ในเรื่องของผมเนี่ยเป็นเล่นเล่นอยู่กับสิงโตเดอะสตาร์ครับผมเป็นเหมือนหัวหน้าแบบ นักเต้นอ่ะคือเหมือนแบบพวก street เหมือนใน Step Up เงี้ย
งั้นอารมณ์ก็แชมป์ชนแชมป์ล่ะ
อ่า
อ่า
อารมณ์ประมาณนี้นะฮะ
ครับผม ใช่แล้วก็เราสองคนเนี่ยเหมือน เป็นหัวหน้าแก๊งเต้นคนละแก๊งกันแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บเราก็แบบเอ้ยเราก็มีความสุขของเราเต้นเต้นเต้นเสร็จปุ๊บเราก็มาเจอกันเราก็รู้สึกไม่ถูกกัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็เต้นดวลกันมีแบบ
อืม
ท้ากันอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเหมือนคือเราต้องการแสดงถึงความแตกแยกว่าคนไทยเราก็อาจจะมีที่แตกแยกกันไปบ้างมีทะเลาะกันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแนวเต้นเราคนละแบบเหมือนความคิดคนที่ต่างกันไปแต่ละคนมีความแนวคิดต่างกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ผมในเรื่องเนี่ยผมกับสิงโตก็จะเหมือน หันไปเห็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดได้ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วแม้เราแนวคิดต่างกันเรามีสไตล์ต่างกันแต่สุดท้ายเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วเราก็สามัคคีกันอะไรเงี้ยครับเป็นในเรื่องประมาณนี้ครับผม
โอ้โห เรียกว่าเหมื
บาท
บาดเข้าไป
อนกับ แบบ
ในใจลึก
ก็เอามาตีความในมุมที่ไม่ดูไม่รุนแรงไง
ๆครับ
พอ
อืม
ใช่ครับ
เต้นแข่งกันอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสะท้อนไปในสังคมมันรุนแรงกว่านั้น
อืม
มัน
อ่าใช่
ใช่
รุนแรงกว่าที่เห็นที่เป็นอยู่นะครับบางทีก็เอ้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ แง่มุมด้วยอะผมว่า
ใช่แล้วจะบอกว่าใช้ทั้ง The Star AF นี่ไงนี่ก็เห็น
อ่า
มีทุกค่าย
ว่าคือที่จริงแล้วเป็นอะไรที่แบบเอาเป็นเวทีประกวดเหมือนกันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นดูเหมือนกับแข่งขันกัน
ครับ เหมือนเป็น symbolic ของความหนึ่งในความขัดแย้งที่เขาเอามาแต่ว่าความจริงแล้วเราก็คนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
มีความฝันเหมือนกัน
จริง
อ่าใช่
ประมาณนั้น
ๆโอ้โห สุดอ่ะนี่ก็เป็นหัวหน้าแก๊งเหมือนกัน
เออแก๊งอะไรครับเนี่ย
อะไร
แก๊งสกอย
<laughs> ฟอนต์
โอ้ยแบบโดนท่อมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรอย
เป็นรอยท่ออย่างเงี้ย
ทำไมไปก็ไปกับพี่โจอ่ะ
ท่อตลอด เป็น
อ๋อ
แก๊ง
แก๊งแหวน
ไปด้วย
แว้น
หัวหน้าแก๊งแหวนทะเลาะกันปุ๊บแต่ว่า
กัน
ร้อน
จบไม่ดี
ทำไง
คือขี่ไปแล้วสะบัด
เออ
ให้สกอยชนต้นไม้ปึ้งแล้วเราก็ขี่หนีไป
แล้วแวนก็ขี่หนี
ใช่
ใจร้าย
ไป
ก็คือรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จะจบไม่ดีเขาก็เลยไม่เอาเขาเลยไม่พล็
อ่ะ
อ๋อ
อตนี้ไม่ไหวจริงๆเผาทิ้งดีกว่า
เขา พี่เล่นนะแน่
ก็มันแย่มันพล็อตมันไม่ดีแต่พล็อตนี้ดีแล้ว
อืม อืมดีแล้ว
วันนี้ดีดีดีแล้วครับ
แล้วเขาแล้วมีบอกว่ามีได้ไปเกี่ยวเนื่องกับพี่เบิร์ดด้วยมีพี่เบิร์ดเป็นตัวร้อยเรียง
ใช่ครับ ใช่ครับก็พี่เบิร์ดเป็นคนที่ถ่ายทอดหนึ่งในเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทั้งหมดไงครับแล้วก็
อืม
อืม
เป็นเหมือนเพลงรวมอ่ะพี่เบิร์ดเป็นคนร้องเพลงรวมแล้วก็เป็นคนร้องหลักอะไรเงี้ยครับผม
อื
ก็จะเป็นซีนใหญ่ก็ถ้าทุกคนจะได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าซีนนั้นเป็นซีนที่รวมทุกคนยิ่งใหญ่อลังการมากโดยมีพี่เบิร์ดเป็นคนหลักครับผม
ม แล้วเป็นดำเนินการอะไรยังไงไปถึงไหนแล้วซ้อมเต้นตอนนี้ได้ข่าวว่ามีการ
ใช่ครับก็มีไปซ้อมเต้นเรื่อยๆแล้วก็มีถ่ายไปแล้วบ้างครับผมก็ถ่ายตามรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยไปเต้นอยู่ในรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเลยฮะ
ตามสถานที่ต่างๆ
ใช่คือผมเป็นแนวแบบ street dance ไงคือไปที่ไหนก็แบบก็เต้นได้หมด
ไปเรื่อย
เอาแล้วของสิงโตเขายังไงเขา
อืม
เขาเป็น b-boy ครับ
แล้วก็แล้วต้องเข้าฉากพร้อมเขาไปแล้วเรียกหรือว่ายังไง
เหมือนกันอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยแยกกันอยู่ครับใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเจอกันคิวถ่ายก็มีแล้วด้วยเดี๋ยวก็ค่อยไปเจอกันวันนั้น
ยังแยกกันอยู่อ๋อ อื ม
วันนั้นก็จะเป็นแบบดวลกันแบบ
อันนี้เอาเต้นรถไฟฟ้าสิงโตเต้นรถไฟใต้ดิน
ดีจัง อ่า
ครับแล้วเดี๋ยวจะไปที่สถานีเชื่อมว่าจะเชื่อมที่ไหนว่าจะไปจตุจักรหรือว่าจะเป็นตรง
เออ
สุขุมวิท
อืม เหนื่อยอ่ะคุยกับพี่โจแล้วเครียด
ไม่ผมพยายามร้อยเรียง
เครียดตรงนี้
ร้อย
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 เรียง
เรียงก็พอ
ร้อยเรืองอะไรล่ะ
ร้อยร้อยเรียง
พี่เจมส์เล่นใช่ไหม
อ่า
เรืองศักดิ์ลอยชื่อศักดิ์โอ
อ่า โอ้ย
้ยเข้ามาอยู่ในหัวเข้ามาอยู่ในหัวซะ
เข้าได้เข้าได้
เออ
งั้นนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามย้ำอีกทีวันที่5 ธันวา
อ่า 5 ธันวาคมใช่ครับ
5 ธันวาคมนะครับวันพ่อของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ต้องติดตามกันให้ได้